ไอศครีมไอติมเย็น
จิ้มยินอะไรอ่ะ
<laughs> ไอติมเย็นจากขนมแมวเลียของลูกนี่ไงคะ
เออ
อากาศแบบนี้นะเราต้องกินไอติมอย่างเดียวเลย <laughs> ถูกจึ้งค่ะ
จุกจึ้งเหรอ วิว
น้องนุ่นมาสิลูก เห็นไหมคะ
อะไรอ่ะ
นุ่นเย็นเหงือกกับลูกอ่ะ <laughs> นุ่นเย็นเหงือกกับลูกอ่ะ
แก่แล้วนี่ไม่กินของ
โอ้ย ร้อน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  ร้อนรุ่มกุ้มใจกุ้มใจกุ้มใจ ร้อนรุ่มมากเลย ร้อนที่ลูกไม่กินข้าวกินปลากันเนาะ
แล้วเลยมี่
ลูก อากาศมันร้อนไงคะลูกอืมอากาศร้อนแล้วลูกลูกก็ไม่กินข้าวกินปลากันเนี่ยค่ะ
ฮะ
ทำยังไงจะให้ลูกกินข้าวกันล่ะคะนี่
ไม่มีอะไรแก้ร้อนให้หนูกินไหมอ่ะ
<laughs> มีที่แม่พยายามหาอยู่นะคะลูกเออพยายามหาอยู่ แต่ลูกจะกินหรือเปล่านะแต่แม่ก็จะทำให้ดูทำทำก่อนเนาะเผื่อลูกจะชอบนะคะลูกน้องเบลอ
ฮะ
เออ แม่จะทำอะไรรู้ไหมน้องเบลอ
อะไรอ่ะ
ไอศครีมไอติมเย็น
จิ้มยินอะไรอ่ะ
<laughs> ไอติมเย็นจากขนมแมวเลียของลูกนี่ไงคะแม่ซื้อมาแล้ว ซื้อที่ทำไอศครีมมาแล้วค่ะซื้อที่ทำไอศครีมมาแล้วแล้วนี่
มีอะไรบ้างอ่ะ
แล้วนี่ก็คืออาหารปั่นฟักทองยังยังดำรง ฟักทองแครอท สันในไก่ นมแพะ ถ้าคนอื่นไม่มีก็ใช้ขนมแมวเลียก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ถ้วยใส่อะไรก็ แช่เย็นแม่หน่องก็ไม่รู้หรอกนะว่าลูกเขาจะกินหรือเปล่าเอาใจเข้าไปก่อน อันนี้เรามีเรามีอาหารแมวเลียอยู่แล้วไง แล้วนี่ก็คือนมแพะ นมแพะที่เราจะมาใส่ พิมพ์ไอศครีมของเรานี่นะคะ โดยทำแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตสี่ชั่วโมง เนาะ นะคะอู้ร้องกันแล้วเหรอคะอยากกินเหรอคะ
หนูหิวแล้วนะมี่หนูร้อนเลย
อ่า อ่าทำเลยค่ะอันดับแรกแม่หน่องก็จะทำไอ้นี้เลย เอาขนมแมวเลียของเรานี่นะคะอันนี้ซื้อมาก็ล้างก่อนนะคะ อ่าล้างก่อน ใส่ไปเลยค่ะอาหารปั่นของเรานี่แหละจริงๆแล้วลูกก็กินนะนะ เขาก็กินของเขาแหละเคาะหน่อยหนึ่ง เคาะร้ายขอให้กลับเป็นเคราะห์ดี
อะไรวะ
<laughs> แล้วก็นมแพะนี่แหละค่ะเปิดเลยค่ะ ส่วนที่เหลือจากแม่ปั่นเนาะ ใส่นมแพะไปเลยใส่แค่ไหนก็ได้ค่ะตามที่ลูกเราอยากกินเนาะเพราะลูกเราก็กินนมแพะอยู่แล้วไง นะคะ นี่ไอศครีมของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แบบนี้เลยค่ะใส่ไว้หนึ่งอัน
ยังยังอยู่นะนะมี่
อ่า
อยู่ในกำลังใจมี่
เราทำหลายๆอันก็ได้นะคะหรือเราจะทำแบบว่าเป็นนมก็ได้เนาะเอาอาอันดับที่สองอันที่สองเราเอาเป็นนมล้วนดีกว่า
น้ำร้อนหรือ
เอาใจลูกๆอืมนมแพะล้วนเลย
จะลุกลุกหรือ
เผื่อลูกเราไม่กินอันนั้นแต่จริงๆเขาก็กินนะคะกินโอ้โหมาเร็วจัง อุ้ยตกแล้วคะน้องนุ่น นี่ค่ะ เขามีแบบพิมพ์อย่างนี้
ทำไมไม่ค้าให้น้อยจังอะร้านเนี่ยให้ไม่เต็มถ้วยเต็ม
กดได้เลย ฮะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ขนมแมวเรียเป็นไอศครีมของลูก นี่เลย แม่หน่องทำเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะเอาไปแช่เย็นสี่ชั่วโมงนะคะ ในช่องฟิต ค่ะ เอาแช่เย็นสี่ชั่วโมงในช่องฟิตค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าลูกเราจะกินไหม เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เราทำกันเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ค่ะ เป็นไอศครีมแบบนี้
ทำไมไวยังกับสี่ชั่วโมงอะ
อ้าว อันนี้แม่ก็ทำไว้สิคะลูก นี่เป็นนม นะคะ
ลงมายาเหรอ
<laughs> แม่ก็ทำไว้สำหรับลูกไงคะลูก
เออหนูหิวแล้วเร็วๆมี่
เออ มา ใครจะกินคะ เดี๋ยวแม่ลองดูซิ
หนูคนเล็กเลย
ว้าว
ไหน
น้องโบ น้องโบขา ไอติมมาแล้
จิ้มไหม
ว ไอติมมาดิ
โอ้ย
<laughs> เอ้ย น้องโบชอบกินเหรอคะลูก มา
โอ้ย
อร่อยไหมคะลูก
เลย
อ่า ไอติมมาแล้วค่ะ
จิ้มน้ำเพเลย
ไอติมมาแล้ว น้องนุ่นขึ้นมาสิลูก น้องนุ่นขึ้นมาเลย นี่น้องเลียไอติมอยู่ น้องนุ่นมาเลียไอติมเร็ว
พี่นุ่นมาเร็วๆลุย
พี่นุ่นมาเร็วๆพี่นุ่น
โอ้จุกจึ้งอะ
จุกจึ้ง อากาศแบบนี้นะ เราต้องกินไอติมอย่างเดียวเลย <laughs> จุกจึ้งค่ะ
จุกจึ้งอะ โอ้ย
น้องนุ่นมาสิลูก น้องนุ่นมาหาน้องเร็วๆ แล้วพี่นุ่นเอาไหมคะ อ่ะ
ยังไงชิมยังยิง
อืม พี่นุ่นเอาสิคะลูก มันจะหยดนะคะลูก อ๋อ พี่นุ่นไม่ชอบเหรอคะ
โอ้ยเลย
แม่ดีใจจังเลย ทำแล้วลูกกินด้วย อืม เดี๋ยวก่อนนะคะ ลิ้นอาจจะชา <laughs> อ่ะ
ลิ้นจอบุรู้
ลิ้นมันชาค่ะ ค่อยๆนะคะ <laughs> อ๋อ
อุ้ย
กลางวันกลางวันก็ให้ลูกกินได้เนาะ อืม เขาชอบอยู่แล้วค่ะ เพราะว่านมแพะเนี่ยมันก็คือดีต่อ สุขภาพน้องหมาน้องแมวนะคะ พอยังคะลูก
ชาลิ้นนี่
ลิ้นชาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นก่อนค่ะ โอ้ ว้าว <laughs> อ่ะลูกอ่ะ พี่นุ่นเอาไหมคะ อ่า พี่นุ่นเอาสูตรนี้ไหมคะ
ยังไม่เคยกินนะ
สูตรนี้ไหมลูก
ยังไม่เคยกินนะ
ถือพี่นุ่นเอาไหมคะ เอาไหมคะลูก ไม่เอาเหรอ เอาไหมคะ
อะไรอ่ะ
มันเย็นเหงือกกับลูกเหรอ <laughs> มันเย็นเหงือกกับลูกเหรอ
แก่แล้วยังไม่กินของอะไร
เนี่ยมันก็คือ อาหารลูกไงลูก เนี่ยมีกุ้งนะ เอาไหมคะ ไม่เอาเหรอคะลูก ก็ ลองเอาไปทำตามดูนะคะ เอฟ ซี อย่างน้องนุ่นเขาไม่กินนะคะ อย่างน้องโบชอบ ก็แล้วแต่ลูกบ้านไหนชอบก็ลองทำให้ลูกดูนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีคลายร้อนให้ลูกๆกันเนาะ ก็จากขนมจากไออาหารของเขาแหละค่ะ เดี๋ยวถ้าลูกๆไม่กินก็เดี๋ยวแม่หน่องก็จะ
กินเอง
แม่น้องก็จะกินเอง
ใช่เหรอ
ใช่สิ ทำไมลูกแม่กินอะไรเก่งจัง
หนูกินง่ายหนูเป็นแมวเลี้ยงง่าย
อืมเลี้ยงง่ายเนาะน้องโบเนี่ย
ใช่แล้วหนูเป็นแมวเลี้ยงง่าย
เก่งจังเลยค่ะลูก
อะไรหนูก็กินหมดอะ
โอ้
ชอบฝีมือแม่ไง
อืมเก่งจังแม่ภูมิใจจังนี่ลูกคนเนี้ยเนาะ